สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารัก ชั้นป .2 ของคุณครูทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับเจอกันอีกครั้งในชั่วโมงพละ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะต่อยอดนะครับการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานไปอีกระดับหนึ่ง ในสิ่งที่เราเคยเรียนไปแล้วนั่นก็คือการเคลื่อนไหว แบบอยู่กับที่หรือไม่เคลื่อนที่นะครับ แต่ในวันนี้ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือ การเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐาน เป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถบอกอธิบายท่าทางการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ได้อย่างถูกต้อง ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถปฏิบัติท่าทางการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ในท่าทางต่างๆได้อย่างถูกต้อง และข้อที่ 3 นักเรียนเห็นความสำคัญและประโยชน์ในการเคลื่อนไหว แบบเคลื่อนที่ในชีวิตประจำวัน มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อนักเรียนทราบแล้วว่า ในวันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องอะไรนั้นก่อนที่เราจะเรียนวิชาพละกันนะครับเราก็ต้องมีการอบอุ่นร่างกายกันก่อน นะครับ การอบอุ่นร่างกายในวันนี้นะครับให้นักเรียนทุกคนยืนขึ้นทุกคนยืนขึ้นครับ เมื่อพร้อมแล้วให้ทุกคนกางขาออก มือเท้าสะเอวไว้นะครับ เมื่อกางขาออกแล้วเดี๋ยวเราจะเอนตัวไปทางด้านขวามือของคุณครูนะครับของนักเรียนก็จะเป็นทางด้านซ้ายมือนะครับพร้อมกับงอเข่าด้าน ขวา ช้าๆนะครับ อ้าวทุกคนเท้าสะเอวครับทำพร้อมกันนะครับพร้อมเริ่มครับคุณครูเริ่มงอเข่าเลยนะครับค่อยๆลงไป ค่อยๆลงไปเปิดปลายเท้าด้านซ้ายขึ้นทีนี้ปล่อยมือจากสะเอวนะครับเพื่อการทรงตัวเราจะได้ไม่ล้มเอามือข้างหนึ่งกดที่หัวเข่าเอาไว้พร้อมครับนับ1ถึง10พร้อมกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ข้อสำคัญนะครับเวลาคืนท่าเดิมไม่ต้องรีบค่อยๆคืนมาช้าๆนะครับ อ้าวเมื่อกี้เราทำไปข้างขวาแล้วนะครับรอบต่อไปสลับข้างนะครับก้าวขาออกเหมือนเดิมกางขาออกเหมือนเดิมนะครับมือทับสะเอวเอาไว้รอบนี้นะครับคุณครูจะไปทางซ้ายนะครับก็คือทางขวามือของนักเรียนนั่นเองนะครับพร้อมแล้วมือทับสะเอวครับเริ่มเอนตัวไป เอนเอนเมื่อลงไปเรื่อยๆเปิดปลายเท้าขึ้น แล้วปล่อยมือครับเพื่อให้ทรงตัวไม่ล้มแล้วเอามือข้างหนึ่งกดหัวเข่าไว้ ทุกคนพร้อมนะครับนับ1ถึง10พร้อมกันพร้อม1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ครับ ช้าๆนะครับ เมื่อยืดกล้ามเนื้อเสร็จแล้วให้นักเรียนทุกคนนั่งลงได้เลยครับ นะครับในวันนี้เนี่ย เรื่องที่เราจะเรียนกันเนี่ย ก็คือการเคลื่อนไหวเหมือนชั่วโมงที่แล้ว แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่เหมือนกัน นะครับการเคลื่อนไหวแบบชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวที่อยู่กับที่ นะครับเช่นคุณครูยืนตบมืออยู่ อย่างนี้นะครับ คุณครูก็ไม่เกิดการเคลื่อนที่นั่นก็หมายความว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวแบบไม่เคลื่อนที่หรืออยู่กับที่แต่ในวันนี้ คุณเรื่องที่นักเรียนที่จะเรียนกันเนี่ยมันเป็นการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ เดี๋ยวคุณครูจะแสดงตัวอย่างให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับคุณครูจะก้าวขาไปข้างซ้าย1ก้าว สังเกตได้ว่า เมื่อเกิดการขยับร่างกายแล้ว นะครับตัวของคุณครูเนี่ยเห็นไหมมันมีการย้ายที่ นะครับจากจุดหนึ่งมายังอีกจุดหนึ่ง นะครับทีนี้ครูจะก้าวไปทางขวา2ก้าว 1 2เห็นไหมครับ เมื่อกี้คุณครูอยู่จุดฝั่งนี้ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับเมื่อครูขยับร่างกาย2ครั้งก็คือการก้าวขาไปด้านข้าง นะครับมันก็จะเกิดการเปลี่ยนที่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันเนี่ยมันเกี่ยวกับการหนึ่งเลยการเดิน นะครับ สอง เป็นการเคลื่อนไหวที่พัฒนาจากการเดินขึ้นมาอีกก็คือการวิ่ง นะครับและสุดท้าย นะครับทักษะสุดท้ายเป็นการกระโดด นะครับ พร้อมกันหรือยังแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับ ให้คุณครูทำให้เป็นตัวอย่างก่อนในรอบแรกรอบที่2เราจะทำพร้อมกันนะครับและรอบที่3ให้กลับไปเป็นการบ้านนะครับให้ฝึกปฏิบัติเอง นะครับ พร้อมกันหรือยังครับ ทักษะการเคลื่อนไหวทักษะแรกนะครับ การเคลื่อนไหวแบบที่1การเดิน นะครับ การเดินหมายถึงอะไรการเดินก็คือการเคลื่อนไหวโดยใช้ขาและเท้า นะครับนำพาร่างกายเราหรือตัวเราเองนะครับไปยังสถานที่ต่างๆหรือไปทำหรือไปปฏิบัติกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับซึ่ง ถ้าทางการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ย เราใช้แทบทั้งวันเลยนะครับโดยจะเริ่มต้นด้วยท่ายืนก่อนนะครับ ในการเดินทุกครั้งก่อนจะเดินเราจะเริ่มต้นด้วยท่ายืนนะครับเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตนะครับวางมาร์กไว้หน่อย นะครับ ถ้าเกิดว่าที่บ้านนักเรียนที่นักเรียนเรียนอยู่นะครับมีสถานที่กว้างนะครับประมาณ5 ก้าว นะครับสามารถทำพร้อมหรือทำตามคุณครูได้เลยแต่ถ้า บ้านของใครนะครับ ที่ไม่มีสถานที่ที่พอจะปฏิบัติกิจกรรมทางพละศึกษา ให้น้องดูไว้ก่อน นะครับแล้วไปฝึกปฏิบัติในที่โล่งที่กว้างนะครับที่ที่ไม่มี สิ่งกีดขวางไม่มีภัยอันตรายหรือไม่ ไปกระทบกระแทกให้ข้าวของเสียหายนะครับเดี๋ยวคุณครูขออนุญาตวางจุดก่อนนะครับ เมื่อคุณครูวางจุดแล้วทักษะแรกคือทักษะการเดิน ฝั่งขวามือของครูคือจุดที่1ฝั่งซ้ายของคุณครูคือจุดที่2นะครับ ต่อไปการเดินนะครับ การเดินเป็นการเคลื่อนไหวนะครับโดยใช้ขา ก้าวไปข้างหน้าทีละหนึ่งข้าง เราจะก้าวพร้อมกันสองข้างไม่ได้นะครับถ้าเมื่อไหร่เราก้าวพร้อมกันสองข้างนั่นหมายความว่ามันคือการกระโดด นะครับ เราจะใช้ขาข้างไหนก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะลองก้าวไปข้างหน้า2ก้าวนะครับให้เป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูก่อนนะครับการเดินก็คือการยกขานะครับเคลื่อนที่ก้าว นะครับการยกขาไปข้างหน้าเนี่ยเรียกว่าการก้าวนะครับการก้าวเดิน1 2เห็นไหมครับจาก จุด A นะครับหรือจุดที่1มาอยู่ตรงกลางแล้วตอนนี้เห็นไหมครับว่าจะไม่อยู่ที่เดิม ต่อไป คุณครูจะลองสัก5ก้าว นะครับ เดี๋ยวจะมาดูผลว่าผลมันจะแตกต่างกันยังไงใช้ ทักษะการเคลื่อนไหวแบบเดิมเลยนะครับการยกขาข้างไหนก่อนก็ได้นะครับ มีข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับ การเดินเนี่ยควรวางเท้าให้มั่นคง นะครับเพื่อป้องกันอะไรเอ่ยป้องกันการล้มและอุบัติเหตุนะครับ1 2 3 4 และ 5เป็นยังไงครับ ตอนแรกคุณครูเดินแค่2ก้าวจุดที่อยู่คือจุดนู้น นะครับเมื่อคุณครูเปลี่ยนใหม่เป็น5ก้าวนะครับ เห็นไหมจุดมันก็จะเปลี่ยนไประยะทางก็จะไกลขึ้นนั่นหมายความว่านะครับยิ่งนักเรียนเดินก้าวเท้ามากเท่าไหร่ระยะทางมันก็ยิ่งไกลมากยิ่งขึ้น นะครับมันก็จะห่างจากจุดเดิมมากยิ่งขึ้นรอบสุดท้ายเดี๋ยวลองมาดูกันซิว่า จุดที่ครูวางมาร์กไว้ มันสักใช้ระยะสักประมาณกี่ก้าว ให้เวลาคิด2วินาทีครับ หมดเวลา คุณครูคิดว่าประมาณ7ก้าวเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า มันจะได้หรือเปล่านะครับพร้อมครับก้าวเท้าเหมือนเดิมนะครับ พร้อม1 2 3 4 5 6โอ้ยคุณครูทายผิดจริงด้วยใครทายถูกมั่งเอ่ยนะครับเมื่อกี้คุณครูเดินไปกี่ก้าวครับถูกต้องครับ6ก้าว นะครับ นี่คือทักษะการเดินนะครับนอกจากเราจะเดินเป็นทางตรงแล้วนะครับ การเดิน เราสามารถเดินได้ทุกทิศทางไม่ว่าจะทางซ้ายทางขวาด้านหน้าและ ด้านหลังนอกจากนี้แล้วนะครับ การก้าวเท้าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การก้าวเท้าไปด้านหน้าอย่างเดียวนะครับมันมีการก้าวเท้าถอยหลัง ซึ่งเราจะเรียกการเดินแบบนี้ว่าการเดินถอยหลังนะครับก็คือการยกเท้าเหมือนเดิมแต่จากการสืบเท้าไปข้างหน้านั้น นะครับเราจะใช้การสืบเท้าไปด้านหลัง นะครับดูนะครับ เห็นไหมครับคุณครูยกเท้าสืบเท้าไปด้านหลัง เดี๋ยวคุณครูจะทำด้านข้างให้ดูใจได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ นะครับ เห็นไหมว่าถ้าเราจะเดินไปทางไหนแต่มันเป็นการเดินถอยหลังแสดงว่าเราหันหน้า เข้าหาเป้าหมายหรือหันหลังเข้าหาเป้าหมายครับ ที่นักเรียนเห็นก็คือครูจะเดินไปยังลูกบอลอีกจุดหนึ่งนั่นหมายความว่าถ้าครูเดินถอยหลังครูก็ต้องหันหลังเข้าหาเป้าหมาย แต่การเดินวิธีนี้อันตรายอันตรายมากด้วยและไม่นิยมใช้และไม่ให้ใช้ด้วยนะครับเพราะอะไร เห็นไหมว่าในขณะที่คุณครูเดินอยู่นะครับ คุณครูไม่สามารถมองเห็นด้านหลังได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือมีภัยอันตรายหรือมีสิ่งกีดขวางอะไรอยู่หรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเดินแบบนี้ไม่ใช้หรือไม่นิยมใช้เพราะมันเป็นการเดินที่อันตรายและเป็นท่าเดินที่ฝืนธรรมชาติ นอกจากนั้นแล้วการก้าวเท้าไปด้านหลังแล้วมันยังมีการก้าวเท้าไปด้านข้าง นะครับ เดี๋ยวคุณจะสาธิตให้ดูนะครับพร้อมดูนะครับ ครูจะก้าวไปด้านข้างโดยใช้ด้านขวาทั้งหมด2ก้าวนะครับพร้อม1ก้าวชิด2ก้าวชิด นะครับเห็นไหมครับนอกจากเราจะก้าวเท้าไปด้านหน้าได้แล้วด้านหลังได้แล้วเรายังสามารถก้าวเท้าไปด้านข้างได้ด้วยนะครับการเดินแบบนี้เรียกว่าเดินสไลด์ นะครับ คือการเดินที่ใช้ข้างลำตัวนะครับ แล้วใช้ขาเนี่ยก้าวออกด้านข้าง นะครับเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ใช่ขึ้นไปข้างบนหรือลงไปข้างหลัง นะครับ มันจะเป็นไปทางด้านซ้ายหรือไปทางด้านขวาโดยที่หน้าของเราเนี่ยยังมองตรงอยู่เหมือนเดิม นะครับ ถามว่าแล้วจะมีการ เคลื่อนไหวหรือเดินแบบนี้เป็นเพื่ออะไรนะครับการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยประโยชน์ของมันก็คือ เอาไว้ใช้หลบหลีกสิ่งต่างๆนะครับหรือว่าเอาไว้ใช้ บังคับทิศทางในการเคลื่อนไหวให้มันเป็นไปตามดังที่ใจเราต้องการ นะครับ ทั้งหมดที่ ครูอธิบายมานี้นะครับนี่ก็คือการเดินนะครับซึ่ง นักเรียนเนี่ยก็เดินมาหลายปีแล้วล่ะ นะครับแต่เธอสังเกตไหมว่าบางครั้งเดินแล้วก็สะดุดบ้างบางครั้งเดินก็ล้มบ้าง เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ที่คุณครูบอกไว้การเดินนะครับ ในการก้าวเท้า แต่ละครั้งเนี่ยนะครับวางเท้าให้มั่นคง อย่าลืมที่สำคัญนะครับ การเดินมันเป็นการประกอบกับอวัยวะ2อย่างด้วยกันนะครับก็คือ1ขา และ2ดวงตา2อย่างนี้ต้องใช้พร้อมกันก็เพราะว่าเมื่อไหร่เกิดการเคลื่อนที่นะครับมันต้องใช้ตามองอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเช่น การที่นักเรียนเดินข้ามถนน นะครับถ้านักเรียนไม่ใช้การสังเกตการมองรถนะครับ หรือ ไม่ใช้สะพานลอยแล้วข้ามถนนโดยที่ไม่ใช้ตาประกอบกับเท้าให้ปลอดภัยมันก็จะเกิดอุบัติเหตุนะครับในเรื่องของการเดินครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ต่อไปเรามาเริ่มกันในทักษะแบบที่2กันเลยดีกว่านะครับ แบบที่2ที่ครูเคยเกริ่นเอาไว้ก็คือการวิ่ง นะครับการวิ่งเป็นทักษะที่พัฒนามาจากการเดินมีท่าทางคล้ายๆกับการเดินแต่ไม่ใช่การเดิน เดี๋ยวครูจะบอกให้ดูนะครับหรืออธิบายสาธิตให้นักเรียนเห็นว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่างการวิ่งและการเดิน นะครับ เมื่อกี้นะครับที่คุณครูสอนเดินไปนะครับข้อสังเกตง่ายๆเลยการเดินเนี่ย นะครับเท้าสองเท้าจะต้องอยู่ติดพื้นพร้อมกันนะครับถึงเท้าต่อไปจะก้าวไปข้างหน้าได้ เห็นไหมครับเท้าต่อไปต้องแตะพื้นก่อนขาหลังถึงจะขึ้นมาได้ เห็นไหมครับ อันนี้คือลักษณะของการเดิน นะครับต่อไปการวิ่ง การวิ่งจะแตกต่างกับการเดินนะครับไม่ใช่เรื่องของความช้าหรือความเร็วแต่มันเป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับครูบอกไว้แล้วว่าการเดินเนี่ยคือการ ก้าวแล้วเท้าข้างหน้าต้องแตะพื้นก่อนเท้าข้างหลังถึงจะยกก้าวในก้าวต่อไปได้แต่การวิ่งสลับกันไม่เหมือนกันนะครับการวิ่งเนี่ยมันเป็นการพัฒนาให้เท้าเนี่ยก้าวอยู่กลางอากาศในช่วงจังหวะหนึ่งโดยที่ไม่ต้องรอให้เท้าด้านหน้าเนี่ยมันลงสู่พื้นก่อน นะครับเดี๋ยวครูจะวิ่งเดี๋ยวนักเรียนดูนะครับ ไม่ต้องทำตามในข้อนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเป็นการวิ่งเนี่ยมันอันตรายนิดนึงเพราะว่า มันมีความเร็วนะครับและ มันใช้พื้นที่เยอะแต่ในตรงนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้ครูจะสาธิตนะครับการวิ่งแบบอยู่กับที่ให้ดูหรือการจ็อกกิ้งเหยาะๆนะครับให้นักเรียนเห็นว่า มันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เท้าเราลอยอยู่กลางอากาศดูนะครับย้ำอีกครั้งนะครับตอนแรกเป็นการเดินก่อนนะครับ เห็นไหมครับเท้าสองเท้าแตะพื้นเท้าหน้าแตะพื้นเท้าหลังถึงจะยกข้ามเห็นไหมครับ ทีนี้ดูการวิ่ง ครูอยู่ในท่าพร้อมวิ่งแล้วนะครับ ให้สังเกตดูที่เท้าของคุณครูนะครับว่ามันจะมีบางจังหวะที่มันลอยกลางอากาศพร้อมกันดูครับพร้อมเริ่ม เห็นไหมครับ ไม่ต้องรอให้ เท้าอีกข้างหนึ่งเนี่ย เห็นไหมครับมันลงพื้นเราสามารถยกเท้าอีกข้างหนึ่งได้เลย นะครับเดี๋ยวครูจะเคลื่อนที่โดยการเดินให้ดูก่อน แบบ ระยะสั้นๆนี่คือการเดิน เห็นไหมครับเท้าสองเท้าติดพื้น อีกครั้งนะครับ ต่อไปคือการวิ่งดูความแตกต่างของการก้าวเท้านะครับ พร้อมครับ อีกครั้งนะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ใช่ไหมครับว่าการวิ่งเนี่ยจะเป็นการวางเป็นการก้าวเท้าอย่างรวดเร็ว นะครับโดยที่ไม่ต้องรอให้เท้าด้านหน้าเนี่ยเขาแตะพื้นขาด้านหลังก็จะ ขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ นะครับซึ่งท่าวิ่งเนี่ย เป็นการเคลื่อนไหวแบบธรรมชาติเช่นเดียวกันเหมือนกับท่าเดิน ไม่ต้องฝึกเป็นเองได้โดยธรรมชาตินะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย คนโบราณไม่มี ยานพาหนะรถยนต์ใช้การเดิน ในการไปสถานที่ต่างๆนะครับแต่การเดินบางครั้งเนี่ย มันใช้เวลาที่นานเกินไป อาจจะมืดค่ำก่อน แล้วเกิด อันตราย นะครับ คนก็เลยเกิดการเคลื่อนไหวให้มันเร็วขึ้นเพื่อประหยัดเวลา นะครับในการเคลื่อนไหว แต่การเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ย นะครับ ถ้าเราเคลื่อนไหวจนถึงความเร็วถึงที่สุดเนี่ยมันจะได้แค่แป๊บเดียว เพราะการวิ่งเป็นการใช้ร่างกายนะครับที่ใช้พลังมากกว่าการเดินเยอะมาก จะสังเกตได้ว่าถ้านักเรียนลองวิ่งสักเที่ยวเดียวเนี่ย100 เมตรเนี่ยเมื่อหยุดวิ่งจะรู้สึกเหนื่อยมากๆเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การวิ่งนะครับ จะใช้ในการล่นเวลาในการเคลื่อนไหว นะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันใช้พลังงานเยอะ นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับในเรื่องของการวิ่งครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเคลื่อนไหวในวันนี้นะครับ หวังว่านักเรียนทุกคนจะนำการเคลื่อนไหวในวันนี้ไปฝึกซ้อมนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเคลื่อนไหวของนักเรียนเองนะครับสำหรับวันนี้ ก่อนที่จะดื่มน้ำอย่าลืมนะครับล้างมือให้สะอาดนะครับก่อนดื่มน้ำและรับประทานอาหารวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ